ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดถ้าว่าผมจะรีบไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา
Yeah, you got that yummy, yum, that yum.
ถ้าเอามือมาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมาแตะที่ตูดจะแตะนั้นแตะนี้แตะไหนไม่ว่าแตะของใครก็ระวังที่ตูดก็ทุกส่วนมันสัมพันธ์กันหมดถ้ามองแล้วอยากจะสดก็ระวังที่ตูด
ถ้าฉันขอร้องให้เธอกอดเธอกอดได้ไหม เธอก็แค่คิดว่าฉันเป็นหมีตัวหนึ่งที่ไม่มีหัวใจ ชีวิตนี้ขอมีสักครั้งที่ได้กอดใคร ช่วยกอดฉันที
พี่กูไม่เจ้าชู้แค่เป็นด้วยข้างกายไม่ใช่แบบนั้นพี่ไม่ใช่คนแบบนั้นนะเรื่องจริงไม่ใช่ในฝันครับขอถามเธออีกสักครั้งนะก็ได้แต่ขาดแต่หวังจะได้เธอ
ดีและสิ่งที่เขาไม่อาจมี คือแรปที่เฉียบคม ขอจุบหนึ่งทีก็เธอจิ้มลิ้มละเอียดมนแต่ดันนิสัยชอบเหยียดคน
สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าเฮ้
ขเมตำปรุชขเมตำปรัชขเมตำปรุดคือสมุนขจิมตรัดขเมลสำเตรียวขบนวนขบรุงจุงขเมลสบรุงขจุงกพระงำขทุยขเมตสกระกะออกออกอังกุอปรุกะทกมุดรักขมุนขตุยขตักขรุยจุยคำปรึกขเมลสำดุกขมวยคำปะคึง
หุ่นเธอมันโคตรเสมยเสมยเห็นเธอแล้วจะเข้าไปเคลยเคลยแต่เธอว่างๆ
กันดีแต่ปัจจุบันเธอเปลี่ยนไป เธอแม่งร้ายใจ เธอมันใจร้าย เธอแม่งโคตรร้ายก็เธอแม่งโคตรจะร้ายเลย